ก็เก็บได้2 clean sheet เลยนะครับผลงานไม่ธรรมดาเลยนะครับของฟรีและดีมีอยู่จริงนะครับก็คือพี่บอยนั่นเองครับปรากฏว่าเซอร์เด็ดเนี่ยโอ้โหนะครับในช่วงจับสลากเนี่ยเขาถ่ายทอดสดจับสลากด้วยนะครับปรากฏว่าเซอร์เด็ดเฮเฉยเลยนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูเบื้องหลังเกม Shopee Cup กันหน่อยนะฮะก็เป็นคิวของบุรีรัมย์นั่นเองนะครับปรากฏว่านะครับโอ้โหบุกไปเสมอกับ Lion City Sailors นะครับทีมจากสิงคโปร์0-0ที่สนามหญ้าเทียมจรัญเบซานั่นเองนะฮะ เกมนี้นะครับบุรีรัมย์เหลือ10คนนะฮะเคนเนตดูกาวนะครับมาโดนไล่ออกตั้งแต่ก่อนจบครึ่งแรกเลยนะครับทำให้ถ้าว่าง่ายๆก็คือเล่น10คนเนี่ย 4-5 นาทีหลังเต็มๆเลยนะครับไปพูดถึงรูปเกมกันนิดนึงนะครับทีแรกเนี่ยมันก็สูสีอยู่เหมือนกันนะครับทั้ง2ทีมก็เปิดแลกกันแต่ว่าพอลามาเหลือ10คนปุ๊บเนี่ย ทำให้บุรีรัมย์เองก็เป็นรองนิดหน่อยนะครับซึ่งก็ต้องไปเน้นตั้งรับตามสถานการณ์นั่นเองนะฮะ ซึ่งแล้วซิตี้เองเกือบได้หลายลูกเลยนะครับในเกมนี้แต่ก็ต้องชมพี่บอยฝันดีนะครับนะฮะฉัตรชัยบุตรพรหมนะครับก็โหโคตรเหนียวเลยครับคุณผู้ชมนะครับประสบการณ์ของพี่บอยนี่ช่วยได้เลยนะครับ4เซฟช็อตสำคัญครับทำให้บุรีรัมย์เนี่ยบุกไปแบ่งแต้มออกมาได้แบบที่โชคเลือดเลยนั่นเองนะครับแบบชนิดที่ว่า แฟนๆสายแซะสายแช่งเองก็หงุดหงิดเลยนะครับแหมอุตส่าห์จะให้แพ้สักหน่อยนะครับทำให้ก็ได้ล้อแบบไม่เต็มปากเท่าไหร่นะครับ คือไปพูดถึงพี่บอยกันหน่อยนะครับนี่ก็ผมยกให้เป็น MVP นัดนี้เลยนะครับนะฮะมาอยู่แบบฟรีเอเย่นนะครับนะฮะก็คือโดนยกเลิกสัญญาจาก BG นั่นเองนะครับปรากฏว่าลง2นัดแล้วนะครับนะฮะก็เก็บได้2 clean sheet เลยนะครับผลงานไม่ธรรมดาเลยนะครับของฟรีและดีมีอยู่จริงนะครับก็คือพี่บอยนั่นเองครับที่บุรีรัมย์ได้มาเสริมทัพนะฮะเกมนี้จริงๆแล้วน่าจะได้ Man of the Match ด้วยนะครับแต่ปรากฏว่า เป็นนักเตะทีมเจ้าบ้านเนี่ยนะฮะที่มีสปอนเซอร์ของรายการอยู่ด้วยเนี่ยได้ Man of the Match ไปซะอย่างนั้นเลยนะครับแฟนๆก็งงกันใหญ่นะครับแต่ว่าก็ปล่อยไปนะครับนะฮะช่างมันนะครับแฟนๆ happy แล้วนะครับบุรีรัมย์ได้1คะแนนกลับมานะฮะ ส่วนตารางคะแนนก็บุรีรัมย์เนี่ยยังไม่เข้ารอบนะครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้มีอยู่7คะแนนนะฮะอยู่ที่2นะ แต่ว่ามีทีมที่เข้ารอบแล้วไป1ทีมนะครับก็คือของอันฮานอยนั่นเองนะครับนะเข้าไปเป็นทีมแรกเลยนะครับทำให้นัดสุดท้ายเนี่ยบุรีรัมย์ก็ต้องวัดกับกัวลาลัมเปอร์ซิตี้นะครับต้องชนะในเกมนั้นด้วยเพื่อที่จะเข้ารอบนั่นเองครับ โดยหลังจบเกมเนี่ยผมได้แอบไปส่องคอมเมนต์ดูนะครับแฟนๆบุรีรัมย์ก็บอกว่าโล่งใจแหละนะครับที่ได้แต้มกลับออกมานะครับแต่ว่าก็มีเปิดฉากสอยกับสายแซะอยู่เหมือนกันนะครับนะฮะเห็นแล้วก็มันดีนะครับสายแซะก็มาเม้นบอกเก่งแต่ในลีกไงอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปเทียบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงอะไรพวกนั้นนะฮะที่ เก่งแต่อยู่ในลีกนะครับพอเราไปเล่นเจอกับทีมที่ต่างประเทศเนี่ยสู้ไม่ค่อยได้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็บอกไปว่ากระสุนหมดบ้างอะไรบ้างนะครับทีนี้แหละแฟนบุรีรัมย์เห็นก็มาตอบโต้คืนนะฮะบอกว่า ดีกว่าทีมที่ไม่มีปัญญาไปละกันอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ว่ากันไป สายแช่งสายแซะเนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับอย่าไปดูถูกว่าเขามีแต่แฟนบอล IO นะสำหรับบุรีรัมย์นะครับไปล้อโม่ซั่วในโดนส่องเฟสคืนเนี่ยเขาเอาทีมรักตัวเองมาล้อเนี่ยนะครับอย่าไปโกรธอย่าไปหัวร้อนใส่เขาละกันครับนะแฟนบุรีรัมย์เนี่ยนะฮะเขาไม่ใช่ IO เสมอไปนะเขามีตัวตนนะคุณผู้ชมนะครับระวังระวังด้วยนะสายแซะสายแช่งเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมนะครับนะฮะอ่ะก็ว่ากันไปนะครับนะฮะเกมของบุรีรัมย์นะครับอ่ะไปต่อกันที่ทีมชาติไทยชุด U17 กันบ้างครับคุณผู้ชมครับ จะมีคิวไปลุยศึกชิงแชมป์เอเชียนะครับในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ก็เพื่อที่จะลุ้นไปบอลโลกนะครับนะผลจับสลากออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราเองก็โชคดีเหมือนกันนะครับไม่ได้อยู่ร่วมสายไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีใต้นะเหมือนกับชุด U20 ครับที่มากันครบองค์เลยนั่นเองนะฮะ เที่ยวนี้น้องๆชุด U17 เนี่ยอยู่ร่วมกับทางซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพนะครับอุซเบกิสถานแล้วก็จีนนะครับ ปรากฏว่าเซอร์เด็ดเนี่ยโอ้โหนะครับในช่วงจับสลากเนี่ยเขาถ่ายทอดสดจับสลากด้วยนะครับปรากฏว่าเซอร์เด็ดเฮเฉยเลยนะครับที่เฮเพราะว่ากลัวจับไปเจอกับเกาหลีเหนืออะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าอาจจะโดนนักเตะโกงอายุมานะครับนะเหตุผลที่เฮนะครับก็กลายเป็นคอนเทนต์ฮาของโค้ชไปในโลกโซเชียลนะครับแต่ว่าโดนคอมเมนต์ชาวเน็ตนะครับพวกสายจับผิดเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องแสดงอาการขนาดนั้นก็ได้นะครับมันบ่งบอกว่าไทยเนี่ยไม่เก่งอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะฮะแม่การจับสลากนี้มันก็มีผลในการเข้ารอบนะพูดถึงกันนะคุณผู้ชมฮะถ้ามุมมองของนักฟุตบอลหรือว่าคนทำฟุตบอลนะครับนะฮะ แต่จริงๆก็ถือว่าหนักได้เรื่องเหมือนกันนะผมมองแบบนั้นนะฮะเพราะว่าทุกนัดเนี่ยมันเหมือนนัดชิงเลยนะครับนะฮะน้องๆคงกดดันแน่นอนผมไม่ได้ขู่นะครับอันนี้ ผมเชื่อว่าสถานการณ์เป็นอย่างนั้นนะครับนะฮะเพราะว่าเขาจะเอาทีมอันดับที่1อันดับที่2ของทั้ง4กลุ่มนะครับเข้าไปเล่นรอบ8ทีมสุดท้ายพร้อมกับได้ตั๋วฟุตบอล U17 ชิงแชมป์โลกไปด้วยเลยนะครับก็คือผ่านรอบแรกไปได้เนี่ยเข้ารอบ8ทีมได้ไปบอลโลกทันทีนะครับอันนี้ที่ผมมองว่ามันทำให้กดดันก็นั่นเท่ากับว่าแทบจะพลาดไม่ได้เลยนะครับถ้าพลาดขึ้นมานี่ก็ต้องไปนั่งลุ้นทีมอื่นอีกนะครับขอให้ฟ้าลิขิตช่วยนะครับ อีกทางหนึ่งนะฮะฉะนั้นแล้วถ้าจะไปบอลโลกให้ได้นะครับคราวนี้เนี่ยมันต้องพึ่งฝีเท้าตัวเองเท่านั้นนะครับคงไม่มีใครช่วยให้เราแล้วนะครับเพราะว่าทีมอื่นผมก็เชื่อว่าเขาก็หวังสูงนั่นแหละนะครับไปฟุตบอลโลกอย่างเดียวแน่นอนนะครับนะฮะก็ต้องรอลุ้นดูแล้วกันนะครับก็โปรแกรมนะครับจะเตะในระหว่างวันที่3ถึง20 เมษายนนะครับโดยซาอุดิอาระเบียเป็นเจ้าภาพนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะก็รอเชียร์น้องๆชุดนี้แล้วกันนะครับที่จะลุ้นไปฟุตบอลโลกนะครับสำหรับชุด U17 นะครับในช่วงเดือนเมษายนนั่นเองนะฮะนั่นคือประเด็นที่ผมต้องฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ